อาจจะหลอกก็คงต้องหลอกตัวเอง เอ้ย scatter ไม่ต้องพูดเลย มาเลย scatter อย่าให้ต้องพูดเยอะ อือหือ สุดท้ายแล้ว มาไหมสวย สวย อ้าวละครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หวานเจี๊ยบ เรามาอยู่ในเกมของ jungle delight กันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม มา วันนี้มาสูตรเดิมเลย เริ่มต้นที่เท่าไหร่ดี ห้าก่อน ห้าหรือหก หกดีกว่า หกมันเลขสวย มา ตอนนี้จะมีสูตร สลับขาหลอกอีกแล้ว สับขาหลอก ปึ๊บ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 เข้าไป อืมวันนี้จะแตกหรือเปล่าสูตรนี้ ครั้งก่อนแตกแล้วนะ วันนี้มาลองดูกัน ไปสิบครั้งเทอร์โบ โอเค ไม่มา อืม ยัง ยัง หรือครั้งก่อนจะฟลุกวะ ฮะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่าไง หืม โอ้โห ไม่มาเลยนะคุณผู้ชม ไปเร็วจริงๆ สิบครั้ง เทอร์โบนี่ไม่เอาแล้วดีกว่าไหมเทอร์โบไม่เอาแล้วดีกว่าไหม ปกติ ปึ๊บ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 สับขาหลอกก่อน อืม อืมเหมือนมีหน่วงนิดๆนะ ไปปกติสิบครั้ง let's go มาลุ้น scatter กันหน่อย เร็วๆ มันรู้สึกไม่ค่อยได้ลุ้นยังไงไม่รู้ มันแบบปึ๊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 บเลย อืม ยังไม่ออกเลยคุณผู้ชม โมก็จะได้คู่ โอ้โห เสียดายแอปเปิลอ่ะ โห เมื่อกี้คือแบบขาดชิ้นเดียวด้านหน้าแอปเปิลอ่ะ เสียดายมากเลย หืมสิบครั้งไม่มานะครับ จับคู่ได้ครั้งเดียวเองหรือเปล่านี่อ่ะ โอ้โห หรือเมื่อวาน หรือเออไม่ใช่เมื่อวาน หรือรอบก่อนได้เยอะไป มันก็รู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้มึงมานี่กูต้องไม่ให้ละ วันก่อนได้เยอะละ บิดก็บิดนิดเดียว รู้สึกได้เยอะอีก <laughs> มีที่ไหนเอาโปรแกรมบนเรา <laughs> โอ้ยโยนแล้ว ขอสวยๆ สวยสวย ด้านล่าง โอ้โห เกือบนะ อันสุดท้ายเมื่อกี้ครับแบบเป็นมะเฟืองนี่คือแบบโอ้โห พระเจ้าจอร์จ หืม ไม่มาเลยนะคู่เนี่ย เฮ้ย หรือวันนี้ดวงจะไม่มาวะ แค่จับคู่ธรรมดายังจับไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ดูดิ โอ้โห คู่ไม่ออกเลยอะ อะไรกันครับนี่อะ ปรับเลท กดเอง โอ้โห แอปเปิลเสียดาย หืม เมื่อกี้เยอะมากเลยแต่ด้านหน้าไม่มีเฉย มา เทอร์โบ เอาไหมไม่เอาเทอร์โบมั่ง หรือเอาปะลอง เทอร์โบมันไม่ค่อยรู้เลย ไม่ค่อยอยากกดเลย อืม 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 โอ้โห กว่าจะมาคุณผู้ชม โห scatter สวย สวย แหมได้กี่คู่วะเนี่ยสิบครั้งได้ประมาณสี่คู่หรือเปล่า ปัดโถวันนี้หรือเหมือนเหมือนจะไม่มายังไงไม่รู้คุณผู้ชม สับขาหลอกหลอกตัวเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> วันนี้คือหลอกตัวเองหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าไง หลอกโปรแกรมหรือหลอกตัวเอง อาจจะหลอกก็คงต้องหลอกตัวเองเอ้ย scatter ไม่ต้องพูดเลยมาเลย scatter อย่าให้ต้องพูดเยอะอือหือสุดท้ายแล้วมาไหมสวยสวยมันต้องอย่างนี้สิว่าคุณผู้ชม อือหือขอคุยหน่อยเถอะ ฮ่า ไม่ได้คุยมาแบบสักพักแล้วนะ ไป อะไรเอ่ยโอ้โหไปอยู่ด้านหลังหมดเลย แย่ละแย่แล้วถ้าอยู่ด้านหลังนี่คือแย่มาก โหด้านหน้าหนึ่งอันแต่ไม่มีคู่ให้จับ สวยแล้วแบบนี้สวยแล้ว โอ้ย อ๋อ สิบบาท <laughs> แย่แล้วแย่แล้วด้านหน้าไม่มาโอ้โหด้านหลังมีเยอะเลยขอด้านหน้าสักแถวหนึ่งแถวแรกอ่ะ คือด้านหน้าต้องมีแถวแรกแถวหนึ่งอ่ะไม่งั้นไม่ได้นะคุณผู้ชมคือด้านหลังนี่สวยละขนาดนี้ถือว่าโอเคละแต่เราขาดด้านหน้าตอนเนี้ย โอ้โหด้านหน้าไม่มา ขอแค่แถวเดียวพอด้านหน้าตอนเนี้ย สวย อือหือ เอาจริงๆนะถ้าได้สับปะรดนะ ยังไงก็แตก ห้าหกร้อยได้เลย ถ้าได้สับปะรดนะถ้าได้สับปะรดนะคุณผู้ชมขอสับปะรดได้ไหมโอ้โหไม่ได้สับปะรด โอ้โหอย่างเซ็งอ่ะคุณผู้ชม อืมวันนี้แม่งดวงไม่มาเลยว่ะ เสียดายอ่ะไม่ใช่สับปะรด คือถ้าเข้า scatter อย่างน้อยๆคือต้องให้ได้สับปะรดแบบแถวเยอะๆแบบนี้สักครั้งหนึ่งอ่ะมันถึงจะคุ้มนะคุณผู้ชม หรือไม่ก็แตงโมไปเลยถ้าแตงโมคือแบบ motherfucker คุ้มมากอะบอกเลยถ้าเป็นแตงโมโอ้เสียดายวันนี้ได้แค่สองแปดแปดเองอะได้น้อยมากเลย <laughs> แต่ก็ยังดีกว่ารอบที่ได้เจ็ดบาทนะคุณผู้ชม <laughs> อันนั้นคือแย่โอ้ย scatter สักครั้งดิวันนี้เอาหน่อย โอ้โห ไม่มา อือหือ โอ้โหไม่มา อือหือ สิบห้าบาทก็โอเคเฮ้ย scatter ได้ไหมโอ้โห เงียบเชียว อ้ายอย่างเซ็ง scatter ได้น้อยแล้วรู้สึกว่าเซ็งไม่มีกำลังใจจะปั่นต่อแล้วครับนะคุณผู้ชม อ้าย อย่างเซ็งเลยเมื่อกี้สับปะรดไม่ออก อืม สับขาหลอกหน่อยสับขาหลอกตัวเอง <laughs> ปั๊บเทอร์โบนี่เทอร์โบนี่ไม่ค่อยลุ้นเลยโอ้ยเอ้ยโยนว่ะโยนว่ะโยนสวยๆด้านหน้าขอให้ออกแอปเปิลโอ้โหเสียดายอ่ะ คือเมื่อกี้โยนสวยแล้วนะแต่ว่าหมุนมาไม่ดีอ่ะ อือหือไว ละละละเร็ว เร็วเกิน อือหือ แย่แย่แย่ ปรับ rate ก่อนเล่นสูงขึ้นมาหน่อยนึงเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นจะได้เอาทุนคืน ปึ๊บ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  อือหือสับขาหลอกเยอะเกินหลอกตัวเองนะเนี่ย <laughs> วันนี้คือหลอกตัวเองนะ ไม่ได้หลอกใครเลยหลอกตัวเองล้วนๆหลอกตัวเองว่าต้องได้ scatter ใช่ไหม <laughs> โอ้โหหมุนไม่ได้เลยจับคู่ธรรมดาก็ไม่ได้โอ้โหสี่บาท แย่แล้ววันนี้วันนี้บอกเลยว่าแย่แล้ว อืม อืม สวย เออถึงมันจะจับคู่ได้ไม่เยอะแต่ก็แบบเนี้ยแบบเนี้ยได้แบบไม่ถี่ๆก็โอเค scatter อาจจะไม่ไม่ต้องก็ได้ถ้าถ้าถ้าได้แบบนี้ถี่ๆนะ อืมสับขาหลอกหน่อยสูตรเดิม อ่าหรือว่าหวานเจี๊ยบเล่นผิดช่วงวะเนี่ยโหรู้สึกไม่ค่อยออกเลยเล่นเวลาแบบเนี้ย อืม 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 โหไม่ค่อยมาเลย scatter อีกครั้งสิ เข้าไปแก้ตัวหน่อยได้ไหมไม่ได้ต้องแก้ผ้าพาม <laughs> อะไรวะไม่ออกเลย คู่ธรรมดาก็จับยากนะวันนี้ แย่แล้วแย่แล้ววันนี้แย่แล้ว รู้สึกใจไม่ค่อยดีเลยมือสั่นไปหมดดูสิ ไปสิบครั้งธรรมดาปกติเลยหมุนแบบลุ้นๆมาละสามบาท อืมไม่มาอะไรกันครับเนี่ย หืม อ๋อ ไม่มาอีกละ โหคุณผู้ชมผมว่าวันนี้นี่เจ๊งแน่นอน โห โอ้โห อืมคุณผู้ชม ผมว่าวันนี้ผมพอก่อนดีกว่าเหมือนดวงจะไม่ค่อยมานะจากตอนแรกมีประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าตอนนี้เหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ขาดทุนหลักสิบนิดหน่อยไม่เป็นไรถือว่าเสียไม่เยอะเก็บไว้หมุนต่อรอบหน้าโอเควันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคหวานเจี๊ยบไปก่อนแล้วบ๊ายบาย